สวนทุเรียนหมอนทองนะครับแปลงเล็กมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ1 ไร่ 3 งานนะครับ เกือบ2 ไร่ ขายยกแปลง 2.2 ล้านนะครับ ฟรีค่าโอน ดูความสวยนะครับท่านผู้ชม พิกัดฉมันนะครับอำเภอมะขาม จันทบุรี ทุเรียน 3 ปีกว่าเข้าปีที่ 4 นะครับ ปีนี้ก็เริ่ม ไว้ลูกได้บ้างแล้วนะครับ 63 โคกนะครับ ต้นคู่นะครับ ก็มีเดี่ยวบ้างคู่บ้างนะครับ มีสระแล้วก็บ่อบาดาลมาตรฐาน น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยครับ ไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ ถนนเข้าออก สบายนะครับ สนใจนัดเข้าชมก่อนได้นะครับ สอบถามก่อนได้นี่ครับ วางระบบวางแปลนเรียบร้อยสวยงาม นะครับ ถึงจะเล็กก็พริกขี้หนูครับแปลงนี้ครับ 1 ไร่ 3 งานนะครับ ใครอยากมี สวนทุเรียนเป็นของตัวเองนะครับ หรือ บ้านสวนนะครับ อยากพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะครับวัยเกษียณนะครับ ไป ชาร์จแบตเตอรี่ชีวิต ไปสปาปอดนะครับ ถ้าท่านอยู่ใน เมืองกรุงหรือปริมณฑลเยอะๆนะครับ ฝุ่นมันกินปอดครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องไปสปากันบ้างนะครับ อำเภอมะขามจันทบุรีแค่นี้เองโฉนด 1 ไร่ 3 งาน 2.2 ล้านบาท ฟรีค่าโอนฝากไปด้วยครับ